กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับมาทำอะไรป่านนี้วันนี้เรามาอยู่กันที่บรรยากาศของงานแต่งงานของคุณจอร์จรับทราบหลายๆคนนะครับเพื่อนๆยูทูบเบอร์หลายๆคนหรือแม้แต่แฟนๆและพวกเรากันเองเนี่ยก็ตื่นเต้นนะครับก็อยากจะเห็นบรรยากาศเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะครับธีมวันนี้จริงๆมันเป็นธีมแนวแนวยังไงนะมิวธีมเสื้อผ้า
ทำงานอยู่
ทำงานอยู่นะครับนี่มาทำงานด้วย ธีมจะแนวออกแนวสีสันสดใสครับแล้วก็ casual สบายๆแล้วก็รองเท้าผ้าใบเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในงานครับว่าเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครถ่ายใครวะเนี่ย ทุกคน
ทุกคนแปลว่าคุยกับหลายคนอยู่
คือไอ้คนฟังผมอะเยอะ
เหรอ
คนตอบมีคน
เหรออันนี้คือเป็นเหมือนบริการในงาน
ไม่ใช่พี่ผมก็เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวได้ไงแล้วก็ต้องรู้ทุกอย่างในงานอะไรเงี้ยก็เลยต้องคุยกัน
อ๋อ อ๋อประสานงานทุกอย่างต้องเรียบร้อย
ถูกต้องถูกต้อง
ใครมาถึงปั๊บ
ผมเห็นอะไรที่มันแปลกปลอมนิดเดียวผมก็วอบอก
งานเมื่อเช้าเป็นไงบ้างคะ
งานเมื่อเช้าก็ปกติทั่วไปราบรื่น เหมือนที่เราเคยเคยไปกันนั่นแหละ
จัดที่นี่ปะคะ
แต่นี่นี่
ไปแถวไหน
อ่ะขนวดหนวด
ไม่ใช่เหลืองเหลืองนี่ มาร์กหน้ามาเหรอ
อะไรอ่ะ
มึงแดกอะไรมาเลย
ผัดหมี่
แล้วในบัตรเชิญนะบอกมาเรียบร้อยเลย casual สบายๆ
สบายสบาย
กูลอกขาสั้นเลย
พี่แต่งมาดีหรือแต่งไม่ดีเขาก็แต่งกันได้ ไม่เกี่ยว
หล่อดิโอ้โหนี่หล่อมาก
มึงพอละ
เดี๋ยวบุกลุกครับ
แล้ววอมึงไปไหน
โอ้โหน้ำลายล้วนน้ำลายล้วนเลย
วอมึงไปไหน วอมึงไปไหน
อ่ะ
วอมึงอ่ะ
ทำไมทำไมไม่ติดบอล
คืนเข้าไปแล้ว
คืนนี้อะไรมึงต้องมาคุยกับกู
กูใส่วอลปุ๊บกูหัวหน้ากาดเลยนะ
ตอนนี้นะคะพี่วัดก็กำลังไปดู mark จุดค่ะว่าแต่ละจุดคือตรงไหนอะไรยังไง งานน่ารักมาก อันนี้ก็คือกำลัง set up กันอยู่นะ ยังน่ารักขนาดนี้เลย คืนนี้นะจะต้องแบบว่า โอ๊ยประทับใจแน่ๆเลย อยากได้ดอกไม้จากพี่จิ๋วนะคะ อยากแต่งงานใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> เดินมาเป็นบ่าวสาว
เดินเป็นลูกบ่าวสาว ผมรับบทเป็นชาวบ้านหนึ่ง
อ้าว
ชาวบ้านหนึ่งฮะวันนี้เป็นพิธีกรจอร์จบอกว่าพี่วัดกับพี่น้องเต้เป็นพิธีกรหน่อยพี่น้องเต้มาเป็นพิธีกรตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่เขายังปราณีให้พี่บอกว่าพี่วัดไม่ต้องมาไม่ต้องตื่นเช้าก็ได้มาตอนเย็นเลย นี่ตอนแรกกูก็ไอ้เหี้ยกูพอรอดแหละบนเวทีอะอยู่ดีแม่งมีชุดคลุมไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วดูกู ตายอย่างงี้กูตายเดี๋ยวกูชุดเมียกูมาใส่แทน ถ้ากูชุดเมียกูมาใส่น่าจะรอดอยู่ เป็นเดรสเป็น
จริงเหรอจริงเหรอไอ้เหี้ย
เป็นเดรสแบบ เดรสแบบพลิ้วๆ
ไอ้เหี้ยแจ๋วอะ
เย
หิวอ่ะ
้
ได้กลิ่นอะไรหอมๆไม่รู้
เย้สวยอีกแล้ว
หิวตั้งแต่มาถึง
อ่าตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังซ้อม เดินขึ้นเวทีอยู่นะครับ อืม สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่
สู้ๆนะมาเช้ากี่ตีตีห้าไม่ได้นอนอ่ะเมื่อเช้า
นอนนอนนอนสี่ชั่วโมงครึ่งสบายมากเลยพี่
โอเค ฮ่าฮ่า
ฟิตปึงปัง
อ่ะโอเค วันนี้ก่อนที่เราจะได้พบกับเขาทั้งสองอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งหลังจากพิธีหมั้นนะครับ ตอนนี้เรามา ฟังประวัติของทั้งคู่กันสักนิดหนึ่ง
ครับผม
นะฮะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาบรีฟเราดีมาก
ดีมากครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูว่าเขาบลีฟเราว่าอย่างไร
ได้ ว่าอย่างไร
อ่านะครับ ประวัติเจ้าบ่าวแล้วก็เขาก็จุดจุดจุด แล้วมึงดูดิ ทำสคริปต์ให้พิธีกร
เป็นไง
บอกว่าให้พิธีกรเล่าประวัติย่อๆของเจ้าบ่าวเจ้าสาว มันใช้จุดไข่ปลา และให้เราคิดเอาเองว่าพิธีกรเจ้าบ่าวเจ้าสาวประวัติเป็นยังไง
สมมุติเอาเอง อยากให้มันเป็นยังไงมาก่อนก็พูดไป
จริงๆอาจจะไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้ามีเราทำ วี ที อาร์ ไว้แล้วครับ
ใช่
ใช่ จริง ๆ ไม่มีปัญหาเลยพี่เรื่องอันนี้นะประวัติอะปัญหามันติดอยู่แค่เรื่องเดียวเลยพี่
เออ
ทำไมครับ
คือไม่มีโปรเจคเตอร์
อ๋อที่นี่ไม่มีโปรเจคเตอร์
พี่ก็เลยต้องเล่าเอง
โอเค
นะครับ
แล้วผมจะใช้วิธี เล่าแบบเท่าที่ผมรู้พอ
เออ
ผมจะไม่ไปสืบหาว่าประวัติจริงๆเป็นยังไง
ตั้งแต่ทารกไม่ต้อง
ไม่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 ผมจะเรียนตั้งแต่ประถมที่ไหนอะไรเงี้ยผมจะไม่เรียนห้องอะไรไม่เลย
เออ ดี
ผมจะแบบอยู่แถวๆบ้าน <laughs> ก็อยู่แถวบ้านออฟฟิศอยู่ใกล้ๆกัน
เออวันนั้นเห็นเดินดุ๊ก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 
กันมา สิบเอ็ด ปี แน่นอนเราผ่าน อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเรามีเรื่องทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างปรับความเข้าใจกันบ้าง ซึ่งเขารู้สึกว่าเราสองคน คือเครื่องหมายของคำว่าชีวิตคู่ซึ่งกันและกัน
รอดไหมเนี่ย
ไถๆไปได้
ถ่ายถ่ายไป
ได
สีข้างก็ถ้ลอกปอกเปิก
ตอน ตอน
กูเกลียดโปรไฟล์มาก โคตรเขินเลยสัตว์
แต่หลุดออกมาได้ใช้นะจ๊ะ
ชุดเมียผมเองครับ
นี่ใส่ได้เลยวะ
ไซส์เดียวกันหมด
ไซส์เดียวกัน
จริงเหรอ
ไซส์เดียวกันทั้งตัว
โหดว่ะ
ขอบคุณฮ่องเต้มากครับที่ช่วย
ดีสัตว์ <laughs>
ที่ช่วยกันทำให้งานนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ดีๆ
ไอ้เหี้ยดีชิบหาย
หวังว่าจอร์จจิ๋วจะไม่โกรธพวกเรา
กูก็หวังอย่างนั้นกูแล้วเนื้อเรื่องนั้นผู้ใหญ่เขาไม่โกรธพวกเรา
เออเออเออตอนแรกที่มันบอกว่าสบายๆกูก็โอ้โหเฮ้ยเอ้ยจะสบายได้ขนาดไหนวะผู้ใหญ่นั่งหน้าขนาดนั้นอ่ะแบบ
เออไอ้เหี้ยตลกแน่เลย โอ้โห
กังวลมากกับจอร์จกับจิ๋วเนี่ยเราเรารู้จักกัน มานานมาก จริงจริงๆนานกว่าผมรู้จักเมียผมอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยความผูกพันระหว่างผมจอร์จ จิ๋วอิดจ๊อบอะไรพวกนี้มันคือมันเป็นความผูกพันที่เราไม่รู้สถานะว่าจะเรียกอะไรดีจะเพื่อนก็จะพี่จะน้องหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะแบบนั้นแล้วมันมันก้าวข้ามสิ่งนั้นไปเพราะฉะนั้น
อืม อืม
การที่เห็นทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตร่วมกันในวันนี้มันมันแอบน้ำตาไหลไม่ได้นะตอนที่เราอยู่ข้างๆตอนที่เราคุยกันเนี่ยเรารู้สึกว่าเออกูเข้าใจความรู้สึกนั้น
อืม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  เออ
แล้วก็ขอให้ชีวิตคู่ราบรื่นแล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆครับผม
อืม เนี่ยกูจะพูดไอ้เหี้ยเอ้ย คือ คือเคยบอกไอ้จอจิ๋วตลอดเลยว่าแบบ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่น้องอ่ะมันเหมือนเป็นญาติเป็นญาติแบบญาติสนิทแล้วเวลาเราทำอะไรเราก็จะแบบนึกถึงมันเลยมันเวลามันทำอะไรมันนึกถึงเราเหมือนกันเลยพอมันจะแต่งงานกันเราใจหายอ่ะเราเหมือนว่าหุ้ยดีว่ะแม่งจะเกิดอะไรดีๆต่อยอดไปอีกแน่ๆเลยอะไรเงี้ยรอดูแบบคอนเทนต์ดีๆรอดูครอบครัวมันอยากอุ้มหลานอะไรเงี้ยเออมันก็มีเรื่องพวกนั้นต่อมาอะไรเงี้ยก็ขอให้จอร์จจิ๋วมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้รับทราบ ยังคงอยู่เรื่อยๆเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในแหล่งผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อๆไป
เรียบร้อยครับเดี๋ยวตอนนี้พี่กำลังจะกลับแล้วนะครับหลังจากที่ วันนี้เป็นวันที่ ถูกล่อลวงให้ดื่มแอลกอฮอล์เยอะมากเลยวันหนึ่งนะครับก็ต้องยอมดื่มไปเพราะว่านานๆทีนะครับอันนี้เป็นโซนที่ให้ทุกคนมารับเขาเรียกว่าวาดความรู้สึกตัวเองส่งให้กับคู่บ่าวสาวนะครับจะเก็บเป็น งานศิลปะติดบ้านของเขาแล้วเราก็ได้ลง ลงอักขระของเราเรียบร้อยแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ย นี่มีเป้ยด้วย
พี่ไม่พี่วัด หนูว่าเขียนทีวีมังไว้ตรงเนี้ยแต่อ่านไม่ออก อ่านออกว่าทีวีมั้ง อ่านไม่ออกเขียนเอง เจอกันค่ะ
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ